ขบวนรถธรรมดาที่ สองหนึ่งสอง ตะพานหินกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็ได้คุณปู่ทำขบวนเลย ถือได้ว่าเป็นภาพที่หายากนะกำลังเข้าสถานีชุมทางบางซื่อ ชานชาลาที่สามนะครับ สี่ศูนย์สองหก ขบวนรถนะครับทำการเปลี่ยนรถจักรนะครับ ตอนนี้คุณปู่ก็ได้ออกจากริ้วขบวนไปแล้ว สำหรับรถจักรดีเซลเปล่านะครับ สี่ศูนย์สองหก ก็จะวิ่งผ่านในชานชาลาที่สี่ กลับลงรถจักรบางซื่อ
ชานชาลาที่สี่จะมีรถจากดีเซลวิ่งผ่านค่ะ ในชานชาลาที่สี่จะมีรถจากดีเซลวิ่งผ่านค่ะ
เดี๋ยวเรามารอชมรถจักรที่มาเปลี่ยนนะครับขบวน สองหนึ่งสอง นะสำหรับรถจักรที่มาเปลี่ยนนะครับก็เป็น จี อี เอ เป็นรถจักรนะอเมริกันทั้งคู่เลยนะทั้งรถจักรที่ทำมาแล้วก็รถจักรที่มาเปลี่ยน สี่ห้าสี่สาม เนี่ยสวยงามนะครับผม อเมริกาทั้งคู่เลย <laughs> จี เอ นะครับก็เป็นรถจักรที่ดูหน้าตานะครับหน้าเกรงขาม
และจุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปค่ะ
หลังจากเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับก็ได้เวลาออกสถานีชุมทางบางซื่อ จี เอ สี่ห้าสี่สาม นะขบวน สองหนึ่งสอง มีเด็กบนขบวนนะครับโบกมือให้ <laughs> ก็อย่าลืมไปติดตามคลิปในช่องจ่าบอลนะครับผม สถานีต่อไปนะครับก็เป็นสถานีสามเสนแล้วก็สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ถือว่าเป็นภาพที่หายากนะครับคุณปู่ GEK ทำขบวนเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วก็เอามาถ่ายเอาไว้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ